โอ้โหมาแล้วครับ เสียซีของเรามาแล้ว มาถึงนี่ก็ ควันดำให้เลยครับ เบิร์ตัดสับระเบิดสุดยอดมากๆ พี่ซีเคนซิ่งไอ้หนุ่มอำเภอเมืองอำนาจเจริญนี่ครับ มากับรถเคน25 ตัน ครับมาชมภารกิจกันต่อนะครับผม วันที่ 5 กับการ กู้เรือขนาดมหึมา ที่ก้นแม่น้ำกลางเขื่อนราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ วันที่ 5 ผ่านมาแล้ว 4 วัน 2 คืน วันนี้วันที่ 5 เตรียมพร้อมครับตอนนี้ทีมงาน ช่างอุ้ยรถวินจากรัตนบุรีครับกำลังนำไม้หมอน ไปลอง บริเวณใต้ท้องเรือ นี่จะเป็นปฏิบัติการขยับเรือนะครับเพราะว่าปฏิบัติการกู้นั้นจบสิ้นแล้ว นี่คือปฏิบัติการขยับเรือ ขึ้นมาบนบก เพื่อที่จะ เอามาเปลี่ยนท้องเปลี่ยนเหล็ก ซ่อมบำรุง นะครับก่อนที่จะนำกลับไปใช้งานต่อไปครับ หลังจากจมมา เป็นเวลา ระยะเวลายาวนานถึง 3 ปีด้วยกัน รถวินนะครับเสียอุ้ย เตรียมพร้อม ดึง2รอบแรกเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา ใช้รถวินคันหนึ่ง คราวนี้จะใช้รถวิน2คัน เคนช่วยพยุง2คัน นะครับป๊อปเคน50 ตันจากราศีสไลศรีสะเกษนี่แหละครับ สุมิโตโมเป็นฐานยึดมั่น ขนาดปุ้งกีอยู่ในดินล็อกเอาไว้แน่นหนายังไหลได้เลยครับ โอ้โห สุดยอดมากๆลากในน้ำกับลากบนบกนี่คนละเรื่องเลย นี่คือช่วงระยะเวลานาทีสำคัญครับ ปฏิบัติการขยับเรือ พี่ซี พี่ไปจัดหนักมาหรือเปล่าพี่
โอ้ยหนักมากครับเรือนี่ครับยอมรับวันนี้ครับหนัก
ไม่ใช่เรื่องเรือเรื่องอื่นนะ
โอ้โหเรื่องดี
<laughs>
แต่ว่าสำเร็จภารกิจงานนี้นะ เดี๋ยวผมต้องเชิญตัวพี่ไปบ้านผมอยู่
ได้
ผมจะให้ไปถ่ายทำให้
ได้ครับได้
ยิ่งกว่าเดอะซีรีส์ผมจะเอาเมียมานั่งด้วยกัน9 คน ตอนนี้ผมปรึกษากับคนนี้ได้แล้วเขาบอกว่าเขายอมอยู่
9 คนเลยบอก
แต่ต้องซื้อกิฟต์ให้เขาตัวละ15,000 2 ตัว ตกลงไปแล้ว
อันนี้คือบอกแล้วใช่ไหมว่าทุกอย่างคือการแสดงใช่ไหม
บอกแล้วเมื่อคืนบอกแล้ว เสียเงินไปแล้ว30,000สบายใจเฉียว
ตอนนี้นะครับนำไม้หมอนนะครับต้นมะพร้าวเนี่ยเข้าไปรอง บริเวณ ท้องเรือนะครับ เพื่อเป็นล้อนะเวลาดึงจะได้ไหลลื่นนะครับ เครื่องจักร พร้อมที่จะทำงานแล้วครับ ลำใหญ่มากความยาวของเรือ 45 เมตร น้ำหนักเฉพาะเหล็ก 50 ตัน ไม่รวมอุปกรณ์อื่นๆต่างๆแรงดึงดูด
เดินยิ้มหวานเลย
พี่ป๊อปครับจากตะการพืชผลอุบลราชธานีนะครับ ทีมงานรถเคน วันนี้เสียซีเรียกตัวมา ช่วยราชการนะครับ งานนี้ใหญ่มากต้องเรียกหน่วยซิลจากอุบลราชธานีเลยอดีตนาวิกโยธินนะครับนย
ลาดตระเวนครับ
กองพันลาดตระเวน 2/49 แล้วก็เพิ่งสร้างช่อง YouTube ให้นะครับชื่อช่องว่า ป๊อบต้นไม้ซิ่งนะครับบ๊อบนะครับบอบิไม้ นะครับบอบ๊อบ นี่ ขยับจุดเกี่ยวโซ่นะครับ ของเครน25 ตันจากจุดนู้นครับห่างจากนี่ประมาณ15 เมตรย้ายมาเกี่ยวบริเวณ หัวเรือ นะครับ บริเวณเลข9997นี่แหละครับ
โอ้ลืมเพราะมัน25 ตันนี่ว่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ลืมล่ะ พอลืมว่าห้องที่มหาตันเนาะของหน่อยเนาะมีเบียดของใหญ่เนี่ย
<laughs>
โอ้ยมันอยู่ที่ใจ
ถ้าบ่เกรงใจเด้ถ้าบ่เกรงใจหาจิบตันเด้
ไม่ใช่หัวนม ถ้าว่าเก่งใจหาทิพตันไรหนีนี่
เด้ ยกขึ้นเองแล้วแม่นบ่
ยกขึ้นเองแล้วเบิ่ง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 ร้อยเลยเนาะ
เออ นี่25 ตันยกเรือ50 ตันนี่โอ้โห ยอดยอด
เชื่อดิครับ25เอาอยู่ สุดละเปลี่ยนขึ้นในซ้ำนี่ตัดแล้ว เปลี่ยนมาขึ้นแล้ว
สุดแล้ว
มันหนัก
<laughs>
มันหนักครับมันหนัก แค่คำๆนะครับอย่าดราม่านะครับ
เออ
จังไหนมันก็สู่หาซิบ่ได้ดอก ของหน่อยบ่สิสู่ของใหญ่ได้
ของหน่อยกับของใหญ่มาของหยัง
เอาใหญ่หมดแล้วเนาะ
<laughs>
ของหน่อยบ่ดีดอกมันก็ซ้ำหน่อยเห็นบ่เปลี่ยนบ่ขึ้นเห็นบ่เนี่ย
เออ เมื่อคืนของหน่อยของใหญ่
โอ้ยพอดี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 
<laughs> โอ้พอดีติ ออกซื้อว่าได้เนาะออกซื้อว่าได้
ออกซื้อมาแล้วออกซื้อมาแล้ว
<laughs>
หลายแผลหมด
ตอนนี้ทีมงานครับนำไม้หมอนเลื่อนลงไปด้านล่างอีกนะครับ อยู่ประมาณช่วง กลางๆของตัวเรือครับ ก่อนจะมีการชักลาก
เปลี่ยนไม่ครับสุดครับ
นะครับ นี่ยกขึ้นเพื่อรองไม้หมอนครับ
อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจว่าเป็นหัวนม
ฮะ
มันอยู่ที่ใจไม่ใช่หัวนมนะครับอยู่ที่ใจ หนักไม่กลัวครับกลัวยกไม่ขึ้น ทำ จัดการซอยไอ้ไส้มันที่น่ะน้องเร็วเอาไปประจำการ ว่าต้องให้ไอ้ไส้มันบอกเอามาเห็นการแล้วเขาต้อง ร่วมด้วยช่วยกันน้องว่าต้องย่านเลอะ บึ้มบัมเลย มึงยังยางหลอดเรือที่เรามึงยางขามเรือที่ล่ะ
ห้ามเข้าใต้ท้องเรือเด็ดขาด
มาฝึกงานมึงต้องได้งานแม่
แม่นบ่ป๋า ห้ามเข้าใต้ท้องเรือเด็ดขาด
ครับ ห้ามห้ามห้าม
แต่นี่คำสั่งป๋าห้ามเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ป๋ากำชับด้วยเด้อป๋า
นั่นแหละครับต้องเฮ็ดงานที่ล่ะ
safety เนาะป๋าเนาะ ท้องเรือนี่ใหญ่มากร่วงลงมานี่ ขี้แตกขี้แตกเลยแหละครับ
ครูให้มาฝึกงานใช่ไหม มาฝึกจักเดือนครูให้มาฝึกงานจักเดือน
4 เดือน
4 เดือน เดือนหนึ่งมีกี่วัน ฮะ
30
เอ้าเดือนหนึ่งมันมี30 วันเดือนไหนมี31 วัน มกรากุมภามีนามีนาเมษา เอ้าแล้วถ้าเดือนกุมภาล่ะมีกี่วัน
สวมบทอาจารย์เราเด้อบัดนี้
เสร็จเลย
อาจารย์ซี่เลยเด้อบัดนี้
28 29 ก็มีใช่ไหม
อาจารย์ตีสมองใส่
แล้วอีกคนนึงไปไหน วันนี้มาฝึกงานอีกคนนึงไปไหน
น้อง
บอแม่นอนไม่ถึงมึงตอบเมื่อกี้บ้างไหน ตอบ
ต่อว่าหยังก็ว่าหัน
บ้างไหนมึงต้องตอบตามความจริงมานี่มึงไม่ต้องอาย
เอาหันหน้าหากล้องเลยเอา
มึงเป็นคนบ่ขายหมูขายพวกอยู่แล้วหันหน้ากล้อง
โอ้
หันหน้า
เออ
อีกคนนึงไปไหน
ไปหาผู้สาว
ไปหาผู้สาว แล้วครู่บอกว่าไงให้มาฝึกงาน แล้วสิตอบครู่ว่าไงไปหาผู้สาว
เออ
ตัวเรียน
มันสิจบบ่ล่ะน้องเฮ็ดแนวนั้น ฮะ มันเป็นตะจบบ่
จบ
ตอนนี้เสียซีนี่
เชื่อพี่ตังค์ให้จบแน่
เล่นลูกน้องป๋าเรืองแล้วครับ
เข้าใจไหม เป็นคำสั่งของป๋ามันบอกมันเป็นมาแต่น้ำป๋าเพิ่นเป็นบ่ อ่ะ
ป๋า
ป๋าเสียงว่าป๋ามีเมียหน่อยเห็นบ่
เอิ้นป๋ามาเคลียร์วะเอิ้นป๋ามาเคลียร์วะ
มานี่ก่อน มึงต้องจังซี่แล้วกิสันกูสิบอกครู่เลยมึงเรียนอยู่ไส ฮะ มึงเรียนอยู่รัตนาบ่
เออ
กูจะไปบอกครู่ว่ามึงมาฝึกงานอีกบางนึงไปหาผู้สาวบ่ เอาจังซี่อ้ายสิบ่บอกอ้ายสิบ่ฟังอ้ายสิบ่ตอบ
เอา คนไปหาผู้สาวซื้อจังไหนเอา
เอาจังซี่ หมอไปหาผู้สาวนั่น เขาไปหาผู้สาวนั่นบ่ เขาถามเนี่ยว่าป๋าตูนี่มีเมียหน่อยเห็นบ่
บ่มีครับ
บอกออกมา ป๋าเรื่องมีเมียหน่อยเห็นบ่ มึงเมาอยู่เมื่อกี้นี่ว่าไปเป็นน้ำป๋า ป๋าเรื่องมีเมียหน่อยเห็นบ่
บ่มีครับ
ว่าไหนเห็นบ่ป๋าเรื่องมีเมียหน่อย
อ้าว
บ่มีครับ
อ้าว
โอ้ป๋าเรื่องต้องแก้ตัวนะครับเด้อเพราะว่า
เอาจังไหนละบัดนี้ เอาจังไหนเนาะบัดนี้เนาะ
นี่แหละครับป๋าเลี้ยงครับเราเป็นจังซี่แหละครับเราพาเด็กหน่อยเป็น
ไปทำป๋าเบิ่งใจไง
ป๋าครับ
เอาถามป๋าถามป๋า
มาต่อยกันแน่เร็ว
ป๋า ผมถามเนี่ย
อะไรว่าไงว่ามา
ไอ้ผมถาม ลุงเขาเดี๋ยวเขาว่า
ว่าไง
ไอ้เขาถือบังคับว่าบ่ให้ป๋าบ่ให้บอกว่าซั่นเขาว่า
บอกให้บอกอะไร
ไอ้หมอนึงอ่ะมันไปหาผู้สาว
บอก
มันก็เลยว่าเรื่องที่เป็นมาเนี่ยมันเป็นมาจากป๋าเพราะว่าป๋ามีเมียน้อย
โอ้โห ใครบอกว่ามีเมียน้อย
นี่หมอน้อยๆ
เออ
โอ้ย ไม่ได้มีเมียน้อยมีเมียหลายซื่อๆ
เอามีเมียหลายก็ว่าแต่ว่าป๋ามีเมียน้อยเขาว่าเมียดีบ่ว่า
อ้าวไม่เมียหลายแล้วบัดนี้
ป๋าเป็นหยังคือต้องพาเด็กน้อยเป็นแนวนั้นผมบ่เข้าใจ
บอกอันนี้มันไม่ได้สอนนะไม่ได้บังคับนะไม่ได้สอนด้วยเรื่องแบบนี้
บ่แม่น แต่ว่าตามจริงมันมีอีกหมอหนึ่งมาแต่ว่าบัดนี้หมอนั่นบ่มามันไปหาผู้สาว
ไม่ได้ไปหาผู้สาวไอ้นั้นไม่ได้ไปหาผู้สาวแล้วเมื่อวานมันว่าจะมาอยู่ทีนี้มันนอนตื่นสายให้เราไปคอย ตามหลักนะเด็กน้อยต้องคอยหัวหน้าไอ้นี่หัวหน้าให้หัวหน้าคอยไม่เป็นไร
แต่ว่าคราวนี้มันเป็น
มาก่อนเลย
มันเป็นเพราะใครมันเป็นเพราะหัวหน้าหรือเป็นเพราะใคร
ไม่
แล้วสรุปแล้วถามป๋าหน่อยว่าป๋ามีเมียน้อยจริงไหมสรุปแล้ว
มันไม่ใช่เมียน้อยเมียหลายเฉยๆน้อย
เมียหลายซื่อ เมียหลายซื้อๆครับ อ่ะตอนนี้ทีมงานนะครับลงไปเอา ท่อนมะพร้าวครับ ไปเอาท่อนซุงเข้ามายัดใต้ท้องนะครับ เพื่อทำเป็นไม้หมอนนะครับทำเป็นล้อให้กับเรือ
มันได้ขึ้นเกเราไม่ต้องไป
นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะ จวดเลยครับ
ไม่ต้องไอ้นั่น มุกตลกครับมันสนุกสนานขึ้น ซีเรียสกับงาน งานนี้ไม่ใช่ธรรมดาใช้มันสมองยังไง ใช้มันสมองยังไง
มายกเรือ เมื่อวานนี้ก็ไม่เห็นป๋าเรืองทั้งวัน
โอ้
มันเป็นเหตุโดยอันไหนปล่อยให้ลูกน้อง ดูครับ เบียร์ลูกน้องซีเรียสมากขนาดไหนกินเหล้ากินเบียร์หมดเยอะขนาดไหนดู
เออ
ป๋าเลียงไม่อยู่
อ่า
เป็นยังป๋าก็เป็นคนแนวนี้บ่เข้าใจ เวลาเสร็จงานปุ๊บนี่เรือเอาขึ้นได้ปุ๊บป๋าเรืองมาเลย
เออ
ทำไมเป็นอย่างนี้
พระเอกจะมาตอนจบ
เออพระเอกมาตอนจบเห็นบ่ พระเอกพอมาปุ๊บหนังจบพอดี
หนังจบเลยเห็นไหมหนังไทยอ่ะพอตำรวจมาพระเอกมาจบจ่อย
แต่สรุปแล้วถามจริงๆป๋าเลิกยังกับแม่ค้าอยู่หน้าปากซอย
ไม่ได้มีอะไร ก็ชมเขาเฉย
ไม่แล้วทำไมป๋ามีเครดิตขนาดนั้น
ๆอ่ะไม่มันนานมาแล้วเรื่องนี้มันนานมาแล้วแหมที่ไหนมาก็
แล้วสรุปแล้วป๋าเลิกป๋าเลิกหรือยัง
รู้ <laughs>
ป๋าเลิกยัง
เลิกแล้ว
เลิกแล้ว
เลิกแล้วใช่ไหม
ป๋าทำไมยิ้มอ่ะ
ดีไหมป๋าถามจริงดี
ป๋าทำไมยิ้มอ่ะ
ป๋า
ป๋าว่าเลิกแล้วป๋าทำไมยิ้ม
ป๋าเลิกถามจริงไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องอายเพราะว่าถ้าป๋าเลิกแล้ว
เอาอายทำไมเรื่องอะไรจะต้องอาย
เพราะว่าเรื่องนี้คือว่ามันต้องไปถึงหูเจ๊ที่บ้านนี่แล้ว เพราะว่าป๋าเนี่ยป๋าเป็นคนอย่างนี้ได้ไง
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ไม่มีปัญหา
เพราะว่า
เพราะเรื่องอย่างนี้ลูกผู้ชายเนาะเขาบอกว่าถ้าไม่มีปัญหาถ้าไม่สร้างปัญหาถ้าไม่มีปัญหาไม่สร้างปัญหาไม่มีอะไรก็บอกอะไร
ใช่
ไปมุดน้ำซะ เป็นงู
ไม่ไอ้ขาดทุนคือกำไร
ที่พอแล้วว่ะ
แม่น
พอบอกว่าบ้านนี่ ตำรารอเก่าเราอะ ตำราพ่อหลวงรอเก้าขาดทุนคือกำไรเราอะ
ทุนคือกำไร
แต่มันจะขาดบ่อยเด้อ
เออจะขาดไป
มันจะบ่เหลือทุน
ซุกแล้ว
ขาดทุนคือกำไร
ตำราพ่อหลวงรอเก้าเราอะขาดทุนคือกำไรเราอะ หัวตำหมด ไม่ได้ฮอกดีแล้ววะ โอ้ย
โอ้ยเจอผู้สาวเรียกไปได้เลยอ่ะ
โอ้ยกระโดดเปิดเลยว่ะ
เนาะ
เอ้ย
ว่าน้ำแตกเลยเหรอ
ถึงจุดจบแล้ว
เอ้ยกระโดดขนาดเลย
ยาเอ้ยไม่เดี๋ยวยังมีตัว ไม่จะที่เรียกเศร้าใส่ไว้
โอ้ยสั่งมาเลย เฮ้ย
โอ้ ไอ้จะเป็นคนใส่เป็นคน สาวเนี่ยสาวสีดำสาวสีดำ
เอาทรายเฮามันต่อมาบอกได้เอาตกมันภาษาขนาดเลย
เอาละเรียบร้อยครับ
ว่าแต่ผ้าสลิงบาดมือเนาะ
แล้วว่าหยังก็
เอาเจ้าของยืนอยู่เทิงเนาะ
ไอ้พี่บ๊อบบอกว่า ป๋าป๋าเอาผ้าไอ้นี่เอาผ้าไอ้นี่ ป๋าเลี้ยงเดินไปถึงได้ผ้ามาโยนขึ้นไป
ผ้าขี้ริ้ว
โมเมน
ว่าแต่ผ้าขี้ริ้วจับสลิงใช่ไหม
ผ้าเอามาปาดเสื้อผ้า
มีดผ้านี่คือมีด
ผ้านี่คือมีดก็เดี๋ยวมาตัดเสื้อ แต่ว่าป๋าก็เดี๋ยวมาผ่า
เออ
โอ้ยนี่แหละเนาะเหล้า
นี่เหล้าอุบลกับเหล้าศรีเกษ
โอ้เหล้าอุบลนี่มีดนี่เอิ้นว่าผ้าติ
ผ้า
มีดเอื้อนผ้า
เอาผ้าเนี่ย
คันมีดนี่คือมีดซ้อย
เจ้าบอกป๋าว่าไดก็เอา
ไปบอกว่าเอาผ้าไว้เนี่ย
เออ
ป๋ากระยางใส่ไปรถพี่ยื่นแล้วเว้ยไปเห็นผ้าโยนผ้าเห็นว่ามันโมเมนป๋า
ว่าจะสลิงบาดมือใช่ไหม
เอา โอ้ย
อ๋อ
ใจร้ายอยู่เด้อ
บันไดมีดอุบลนี่เขาเอิ้นผ้า นะครับ สนุกสนานเฮฮาครับ วางครับวาง
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เริ่มครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไหลขึ้นมาจนชนขาเคนแล้วครับ ไหลขึ้นมาชนขาเคนแล้ว ยัง แมคโครยังไม่มา ช่างอุ้ย แมคโครยังบ่มา ฮะ อยู่ไสล่ะ เด้ เราอยู่ไสท่าน พุ้นละว่า แม่นบ่พุ้น ตอนนี้นะครับ รอคนขับแมคโครนะครับ คนขับแมคโครนี่มีอาการบาดเจ็บที่ขานะครับ ไปตัดไหมอยู่ ยังมาไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับ คนขับแมคโครมา จะได้ขยับรถแล้วก็จะได้ดึงอีกรอบนึงครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ